สวัสดีค่ะ大家好欢迎大家来看 XingXing Family พาเนี่ยเพิ่งนึกได้เนาะพอดีเมื่อวานนี้ใน Facebook ส่วนตัวของพานะคะ ก็มันมีขึ้นมาว่าตอนพาไปอยู่จีน แล้วมีอยู่ช่วงนึงที่พาแชร์ราคานะคะ ราคาค่าบ้าน แล้วพาก็เลยอยากจะมาพูดให้ทุกคนฟังว่าทำไมพาถึงได้ไม่ซื้อบ้านที่จีนเนาะแล้วก็เดี๋ยวจะมาฟังความคิดเห็นจากพาละกันว่าทำไมพาถึงไม่ซื้อบ้านที่นู่นนะคะ อันนี้นะคะมันเป็นเรื่องส่วนตัวนะคะเป็นส่วนความคิดเห็นส่วนตัวเนาะก็มันก็ไม่ใช่ว่า พาจะพูดในทุกๆคลิปนะ เพราะว่าคนมันหลากหลายอะเราเจอคนไม่เหมือนกัน พื้นฐานครอบครัวแต่ละครอบครัวก็ไม่เหมือนกันเนาะเอาเป็นว่ามา ดูเหตุผลของพาแล้วกันนะอย่างก่อนอื่นนะคะพาบอกก่อนว่าพาซื้อคอนโดที่จีนจริงนะคะ ก็คือซื้อที่กวางโจวเนาะแล้วอันนั้นนะราคาประมาณล้านกว่าบาทนะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 300,000 หยวนนะคะ 300,000 หยวนก็จะตกที่ประมาณแค่ประมาณ1.5 ล้านนะคะ รวมตกแต่ง1.5 ล้าน 1.6 ล้าน แล้วทีนี้ทำไมพาไม่ถึงซื้อบ้านที่เป็นแบบว่าบ้านที่ทุกคนจะเห็นในหลาย ๆ คลิปเนอะว่ามีสะใภ้จีนคนอื่นเนี่ยเขาถ่ายกันก็คือจะเป็นบ้าน เป็นเหมือนบ้านในคอนโดอ่ะเขาเรียกอพาร์ตเมนต์หรือเปล่าพาไม่แน่ใจ ก็คือเป็นบ้าน3ห้องนอน2ห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ยซึ่งที่พาไม่ซื้อนะข้อแรกนะคะสำหรับพาโนะคือเอาจริงไม่มีเงินนะคะทุกคนเดี๋ยวพาจะขึ้นให้นะคืออันเนี้ยเป็นที่ที่พาอยู่ที่กวางโจวนะซึ่งจะอยู่บริเวณรอบนอกนะคะ ทุกคนนึกสภาพปะอันนี้คือกวางโจวเนาะ ตัวเมืองกวางโจวนะคะ แล้วอันเนี้ยพาจะอยู่ริมแถบเนี้ย ชิดไปแล้วมันจะออกไปข้างนอกอยู่แล้วอะซึ่งเขตที่พาอยู่เนี่ยเขาเรียกว่าเขตพานหยูนะคะจริงๆแล้วเนี่ยเขตเนี้ยถ้าพาถามคนจีนเขาก็จะบอกว่ามันเป็นเขตที่คนมีเงิน ก็คือซื้อไว้มาเพื่อเกษียณอายุที่นี่นะคะ เพราะว่าอากาศยังดีอยู่แล้วก็ไม่ใช่แบบว่ามีตึกรามบ้านช่องเยอะแยะอะไร พาก็คือพาแล้วสามีพาเนี่ยเคยทำงานอยู่ที่นั่นนะคะ เป็นแบบโฮมออฟฟิศเนาะพาก็เลยไปดูราคาค่าบ้านนะคะ ในเป็นหมู่บ้านที่เขาเคยทำงานอยู่นะคะ ทั้งหมด 135 ตารางเมตรนะคะ ราคา 4,500,000 หยวน ซึ่งตีเป็นเงินไทยประมาณ 22 ล้านกว่าบาทนะคะ ยังไม่ได้รวมค่ารีโนเวทนะคะ เดี๋ยวพาจะขึ้นไว้ให้นะคะ ว่าราคานี้คือราคา 3 ปีที่แล้วนะคะ แล้วก็ คิดดู 135 ตารางเมตรนะ แล้วก็สามารถที่เขาเรียกว่านะ เป็น 3 ห้องนอน แล้วก็เป็น 2 ห้อง 2 ห้องนั่งเล่นน่ะ ที่จีนเนี่ยเขาจะ เขาจะพูดเป็นแบบว่า3ห้องนอนกี่ห้องนั่งเล่นกี่ห้องอเนกประสงค์อะไรประมาณนี้เขาไม่ได้พูดว่าเป็นแบบบ้านเราว่า3ห้องนอน2ห้องน้ำอะไรอย่างนี้นะคะเขาจะพูดเป็น3ห้องนอน2ห้องนอน1ห้องอเนกประสงค์อะไรอย่างนี้เนี่ยแหละคือราคาที่ภาไปเจอมานะคะแล้วก็ถ่ายมาไม่ครบนะอันนี้รูปที่ภาเคยขึ้นไปเมื่อกี้ก็คือถ่ายมาไม่ครบใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ถามว่าราคาส่วนใหญ่จะประมาณนี้ไหม ก็ประมาณนี้อย่างถูกหน่อยนะคะอย่างถูกหน่อยก็จะอยู่ที่10กว่าล้านบาทไทยซึ่งทุกคนเอาจริงๆนะถ้าคนที่ทำงานโดยที่ทำงานกินเงินเดือนนะคะอย่างสามีภาและอย่างภามีรายได้เล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยเอาจริงๆก็คือไม่มีเงินซื้อนะคะมันค่อนข้างที่จะราคาสูงเนาะ ข้อที่2เลยนะคะภารู้สึกว่าบ้านที่จีนเนี่ยมันไม่ได้อยู่ในตลอดชีวิตมันไม่ได้อยู่ตลอดชีวิตนะเพราะว่าโดยส่วนไม่ใช่โดยส่วนใหญ่นะเท่าที่ภาทราบนะอันนี้คือเรื่องที่ภาทราบเลยเวลาเราซื้อเป็นห้องเนี้ยมันจะอยู่ได้แค่70ปีนะคะคือสัญญาระบุรัฐบาลจะอยู่ให้อยู่แค่70ปีซึ่งภาไม่รู้ว่าบ้านอื่นเขาจะเป็นหรือเปล่าแต่บ้านสามีภาอยู่ได้แค่70ปีนะแล้วก็บ้านสามีของเพื่อนภาก็อยู่ได้แค่70ปีเหมือนกันไม่ได้อยู่ระยะยาวไม่ได้อยู่ตลอดชีวิตพอครบ70ปีเนี่ยเขาถ้ารัฐจะเวนคืนก็คือเวนคืนถ้ารัฐไม่ได้เวนคืนเขาก็จะคิดเงินตามตารางเมตรนะคะ ก็ภาก็ยังไม่รู้เนอะเพราะว่ามันก็ยังไม่ครบสัญญาภาก็ไม่รู้ว่าอีกหน่อยอนาคตบ้านสามีเนี่ยเขาจะโดนเวนคืนหรือเปล่าหรือว่ารัฐจะให้อยู่ต่อแล้วต้องจ่ายอะไรบ้างยังไงบ้างนะคะแต่ว่านึกสภาพนะทุกคนเวลาเป็นคอนโดนะพอเกิน70ปีอะถ้าเราแบบ ไม่ได้สร้างใหม่อะเพราะว่ามันรู้สึกว่ามันก็ค่อนข้างที่จะชำรุดผุพังนะไปตามกาลเวลาเนาะเอาจริงๆพอถึงระยะเวลานั้นน่ะรุ่นลูกหลานเราหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยก็คือต้องซื้อไปเรื่อยๆหรือว่าอาจจะต้องแบบ รัฐบาลก็คือให้ไปเรื่อยๆอะไรอย่างนี้แต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยมันก็ไม่ใช่ว่าให้นะทุกคนถ้าไม่ได้โดนเวนคืนก็คือต้องซื้อไปเรื่อยๆคือถ้าเราอยากจะขายอันนี้ก็คือขายต่อให้คนอื่นหรือว่าเราก็ไปซื้อใหม่อะไรเงี้ยซึ่งภารู้สึกว่า มันไม่เหมือนที่ไทยอ่ะถ้าภาจะมาลงทุนซื้อเอาไว้เพื่ออนาคตที่เราได้กลับมาอยู่อะไรอย่างเงี้ยเป็นของเราเองอย่างเงี้ยก็คือ กลับมาซื้อที่ไทยที่บ้านเราดีกว่ายังไงก็เป็นของเรา แล้วก็ข้อที่3นะคะทำไมถึงไม่ไปซื้อบ้านที่เมืองสามีเอาจริงๆบ้านสามีเนี่ยเขาก็มีอยู่แล้วนะก่อนหน้าที่ภาเนี่ยจะแต่งงานเข้าไปเนี่ยเขาซื้ออีกเมืองนึงให้ลูกเขาแต่มีแต่อันนี้บอกตามตรงเลยนะคะพ่อสามีเนี่ยเอาเงินนะคะไปใช้หนี้ เอาเงินไปแบบลงทุนธุรกิจแล้วเป็นหนี้ก็เลยต้องขายบ้านหลังนั้นทิ้งนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยภาเนี่ยกับสามีก็เลยไม่มีบ้านในเมืองของพ่อเขาไม่ได้แบบไม่มีบ้านหลังที่สองอะเอาง่ายๆก็จะมีเป็นบ้านพ่อบ้านแม่เขาหลังเดียวนะคะ ถามว่าเรากลับไปอยู่ไหมทุกคนมันอย่างที่รู้ๆกันอยู่ว่า คือการอยู่ร่วมกันมันจะทำให้มีปัญหาซึ่งภาก็ไม่ได้สะดวกที่จะกลับไปอยู่บ้านเขาเนอะแล้วอีกอย่างก็คือสามีเนี่ยกลับไปบ้านเขาเนี่ย มันเป็นเมืองที่เล็กๆอ่ะทุกคนมันไม่ใช่เมืองในกวางโจวเมืองเซินเจิ้นหรือว่า เซี่ยงไฮ้ปักกิ่งอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่เมืองใหญ่นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย เงินเดือนค่าครองชีพเงินเดือนพูดถึงเงินเดือนมันจะค่อนข้างได้น้อยเพราะว่า ไงเพราะว่าเขาเคยทำไงภาถึงได้เอามาบอกได้ว่ามันได้น้อยนะคะมันไม่ได้ได้เยอะ แล้วก็ภาก็เลยว่าถ้าซื้อที่บ้านเขาแล้วเราไม่ค่อยได้ไปอยู่เนี่ยมันก็เสียเงินไปโดยเปล่าประโยชน์เนอะเพราะเราก็ถ้าอยู่จีนเราก็คงอยากอยู่เมืองใหญ่ๆที่มีโอกาส ต่างๆมากกว่าทั้งเรื่องงานเรื่องเรียนของลูกอะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็น คือเอาเป็นภาก็คือไม่ได้อยากกลับไปอยู่นะคะก็เลยไม่ได้ยังถ้าเรามีเงินพอเหลือเยอะนะก็อยากซื้อนะคะก็อยากซื้อไม่ใช่ว่าไม่ได้อยากซื้อเนาะก็ซื้อเก็บเอาไว้อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าอนาคตก็ไม่แน่นอนใช่ไหมคะ แต่ว่าส่วนข้อสุดท้ายนะเหตุผลอันนี้เหตุผลส่วนตัวนะคะอย่างที่ภาบอกแล้วว่าทุกคนว่า พ่อสามีเอาบ้านที่จะให้ภากับสามีเนี่ยเอาไปขายทิ้งนะคะก็คือเป็นชื่อสามีด้วยก็เอาไปขายเลยทำให้แบบพวกภาก็ไม่ได้มีทุนในอสังหาริมทรัพย์เนาะก็คือไม่มีทุนนะไม่มีบ้านอยู่นะก็เลยต้องทำด้วยตัวเองเพราะฉะนั้นเนี่ยภาก็เลยรู้สึกว่าอนาคตมันเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอนนะคะคือภาเนี่ยมาจากครอบครัวที่พ่อแม่ แยกทางกันนะคะ เพิ่งมาแยกทางกันตอนที่ภาอยู่มหาวิทยาลัยเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ย ภาเลยรู้สึกว่าการที่เราคบกันนะคะคือถ้ามันยืดยาวยืนนานคือมันก็ดีแต่ว่าเราก็ไม่รู้อนาคตข้างหน้าว่าเราจะมีปัญหาอะไรหรือเปล่าถ้าเราแบบว่าไม่ได้มีบ้านเป็นของตัวเองนะคะคือสมมุติถ้าภาซื้อที่จีนเนาะการขายบ้านก็จะเป็นทรัพย์สินสมรสถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราแบบ คือเหมือนยังไงอะถ้าสมมติเขาให้เงินเรามาแล้วก็เอาเงินมาซื้อที่ไทยไม่ไหวอะนอกจากว่าถ้าเราให้เงินเขา เงินที่เราซื้อบ้านที่ไทยให้เงินเขาไปครึ่งหนึ่งมันยังจะคุ้มกว่านะคะอันนี้มันเป็น ความคิดเห็นส่วนตัวเนาะเพราะว่า ภาไม่ได้มาจากครอบครัวที่สมบูรณ์แบบไงภาก็เลยรู้สึกว่าถ้าอนาคตเราจะต้องแยกทางกันหรืออะไรอย่างเงี้ยเราเอาง่ายๆทุกคนไม่ใช่แยกทางนี่ไม่ได้หมายถึงว่ามีเล็กมีน้อยหรือว่าอะไรอย่างงี้นะในพูดถึงในลักษณะที่เอ้ย ในเรื่องที่แย่ที่สุดถ้าเกิดเขาไม่อยู่ล่ะแล้วเราจะทำยังไงเราจะอยู่บ้านเขายังไงถูกไหมคะก็เลยพักเลยรู้สึกว่าเรามาซื้อที่ไทยไว้ด้วยดีกว่า ว่ามันแบบมันจะ save เราด้วยแล้วก็ save ลูกเราด้วยเนาะเรื่องที่พามาเล่าให้ทุกคนฟังนี้นะคะเรื่องโดยเฉพาะข้อสุดท้ายนะที่เป็นความเห็นของพาเนาะ พารู้สึกว่า พาจะบอกว่าสามีเนี่ยรู้นะคะรู้ว่าว่ามันพาคิดอย่างนี้นะคะแล้วเขาก็ค่อนข้างที่จะโอเคไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะแต่เขาก็บอกแหละบอกว่าเอ้ยไม่หรอกเราก็อยู่ด้วยกันไปอย่างเงี้ยแหละอะไรอย่างนี้แต่เราก็บอกว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่ได้แน่นอนอะไรมันก็เพราะฉะนั้นเนี่ย เรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนเนาะเอาเป็นว่าอันนี้แหละค่ะก็คือเหตุผลว่าทำไมพาเนี่ยถึง ไม่ซื้อบ้านที่จีนนะคะ ง่ายๆเลยตังค์ไม่พอ <laughs> เนี่ยแหละค่ะเอาง่ายๆทุกคนคืออันนี้มันเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของพานะบางคนอาจจะว่าคิดเยอะไปคิดมากไปหรือเปล่าแต่ว่า พาก็พูดจริงๆแหละว่า พาก็ยังขอยืนยันคำเดิมนะว่ามันไม่ได้มีอะไรที่แน่นอนนะคะสมมติถ้าเกิดให้พาไปเป็นหนี้10 ล้านนะทุกคนแล้ว สามีพาจะต้องหาเงินให้ได้เดือนละเท่าไหร่อะถูกปะคะมันก็ไม่น่าจะไหวอะ10 กว่าล้านบาทเลยนะคือซึ่งเราเงินเดือนต้องเท่าไหร่อะถึงจะผ่อนโดยที่เรารู้สึกว่าแบบมันไม่ได้หนักเกินไปเพราะว่าเรายังมีค่าใช้จ่ายอื่นด้วยไงเรายังต้องมีลูกต้องเรียนหนังสือไหนจะยามแก่เฒ่าเนาะเราก็จะต้องมีเงิน มีเงินแบบคนแก่ของเราเองมีเงินเก็บของเราเองใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นก็เราเอาที่เราเท่าที่เราไหวนะอันไหนที่พ่อแม่สามี support คือซึ่งพาก็ดีใจด้วยแต่ว่า มันก็อยู่ที่พื้นฐานแต่ละบ้านนั่นแหละอย่างบ้านพาคือเขาก็ไม่ได้มีเงินมา support เราอะไรขนาดนั้นนะคะเอาเป็นว่าถ้าไงนะคะทุกคน ประเด็นนี้มันเป็นสิ่งที่น่าสนใจยังไงนะคะชื่นชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กด
来给妈妈试一下。
subscribe ให้ด้วยนะคะแล้วก็
能不能分给妈妈呀？
ติดตามเป็นกำลังใจให้ครอบครัวเราด้วยค่ะขอบคุณจริงๆนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังค่ะช่วงนี้ซิงซิงจะพาจะมาถ่ายได้ก็ตอนเมื่อซิงซิงหลับนะทุกคน
分给妈妈一下可以吗？嗯，分给妈妈一下。来kiss 妈妈呀，kiss kiss 妈妈呀
เพราะว่าน้องแบบเล่นเยอะมากโอเคบ๊ายบายค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะบ๊ายบาย
，kiss kiss。